เกษตรทำกินธรรมดาสวัสดีครับ มื้อนี้ก็เลาะไร่เลาะนาคือเก่าครับ อันนี้ข้าวนาหว่านนะครับหว่านมือ หว่านจั่งใด ให้เบิ่งคือหน้าหยอด ครับ คนมาเห็นอ้าวหยอดเอาบ่เพิ่นว่าบ่ครับหว่านมือ แต่ว่าคลาดกบด้วยรถไถเดินตามครับ มันก็จะออกมาลายเหมือนกับ รถหยอดบ่ครับเพิ่นว่า คนทางอื่นมาเห็นอ้าวรถทางใดมาหยอดให้ว่าซั่น บ่แม่นใช้รถไถเดินตามขาดเอา ครับ มีช่องอากาศ เบิ่งครับว่าผลงานจะเป็นจั่งใด หน้าหว่านครับ นี่ครับ ครับพอดีครับ ฝนมาหญ้าก็บ่เกิดปานใด ถือว่าสวยงาม ครับ หว่านแล้วรถเดินตาม นะครับแปลงนี้เพิ่นหว่านแต่ว่าใช้ รถไถใหญ่ปั่นครับปั่นโดยรถโรตารี่ มันก็จะหนาเสมอจะบ่มีคลอง ลูกขาดนะครับ นี่ก็งามคือกันครับ งามคนละแบบ แต่ว่าค่าใช้จ้างต้นจะสูงกว่าครับเพราะว่าต้องจ้าง นะครับ แต่ตัวนี้เรามีรถไถเดินตามอยู่แล้วขาดเองครับ ก็ประหยัดค่าใช้จ่าย ครับผมมักที่มักห่าง อันนี้คิดว่าใส่ปุ๋ยข้าวนาจะพอดีครับ ขนาดนี้ นะครับ โอเคครับผมขอบคุณที่เข้ารับชมครับสวัสดีครับ